ขอบคุณนะครับสำหรับ คำถามนะครับคำตอบหรือคำอะไรก็แล้วแต่ด้านบนที่บอกว่ามองให้ลึกนะครับหนึ่งหนึ่งสองเป็นแค่ข้ออ้างของเผด็จการที่ทำให้คุณพิธาเนี่ยไม่ได้เป็นนายกนะครับ ก็ มองลึกนะครับ แล้วก็ มองมาหลายปีนะครับ อยู่ใน โลกใบนี้ก็มาตอนนี้ก็จะสี่สิบห้าปีแล้วนะครับแล้วก็ติดตามการเมืองมาทุกรอบนะครับ ถ้าประเทศเรา จะมีเผด็จการนะครับตั้งแต่ที่ครูจาเกิดมาจนวินาทีนี้นะครับ ก็ยังถือว่าบ้านเมืองก็ยังอยู่ดีมีความสุข ประเทศก็ยังเจริญ เติบโตนะครับอยู่กันด้วยความรักถ้อยทีถ้อยอาศัย ถ้า เผด็จการ จะป้องกันพระมหากษัตริย์สถาบันชาติศาสนาก็ยินดีอยู่ใต้เผด็จการนะครับ แต่จะไม่ยอมอยู่ใต้ประชาธิปไตย ที่ต้องการล้มล้างสถาบันความมั่นคงของประเทศชาตินะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่แสดงความคิดเห็นตามด้านบนนี้มาอย่างสงบนะครับอย่างมีอารยะนะครับก็ คุยการเมืองกันได้ครับคุยการเมืองกันต่อไปแต่คนไทยเราก็คือคนไทยด้วยกัน รักชาติสามัคคีนะครับคือหัวใจของคนไทยที่ทั้งโลกมองเรา ขอบคุณครับ